วันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเปิดประชุมประจำเดือนสิงหาคม ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายบรรจงโฆษิตจิรนันท์ นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม และร่วมบันทึกภาพพร้อมแสดงความยินดีกับนักเรียน และบุคลากรในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดที่สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและองค์กร ซึ่งมีคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าฝ่าย หัวหน้างาน และพนักงานสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมรายงานผลการดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมา และรับฟังนโยบายการทำงานจากผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสระสิมหนึ่ง ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเทศบาลสอง เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด